ครับตอนนี้ก็มาถึงหน้างานนะครับ เทอัดข้างคอนกรีตนะครับ มากับตัวแรงครับไปขับไปเองนะครับ
GXZ นะครับ
GXZ ครับ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวไม่กล้าเคาะยางนะครับ ต้องไปกด save ก่อนนะครับกด save กด save ไป
กด save เรียบร้อยครับ
กด save แล้วเรียบร้อยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นครับ แห้งแห้งแห้ง แรงแรงแห้ง สบายครับ เอา ไหนบ่ล่ะที่บ่มันเหยียบเหล็กนี่คือบ่เหยียบแห้งมันนี่ เหยียบเหล็ก19เด้ เดี๋ยวนะครับเราถมดินใส่นิดนึงครับ เอาไปไปไปแห้งๆ โอ้ย เด็กเด็กเด็ก เอา พอ พอไอ้เดี๋ยวนี่ อย่าไปแห้งเลยไหม โอ้ มันมีเหล็กครับเหล็กฝาดนะครับกลัวเหยียบ กลัวโดนเหยียบนะครับนี่ เอายกยก นี่ครับใส่มา50 ตันนะพิกัดครับ เสียงท่อนี่ดังดีมากครับ ไปไปเดินหน้าไปหน้าไปหน้าไป ให้ค่อยไปให้ค่อยไป ไปไปหน้าไป เอายกยก พอแล้วยกยก นะครับ มาเต็มที่แล้วนะครับนี่ นะครับมันไม่ไหลครับ ตอกตอกลงเลยว่าตอกตอกลง ตอกตอกลงตอกลงตอกตอกตอก ได้การได้การ โอ้กองใหญ่มากครับนี่ โอ้ลูกรังเราก็สวยอยู่นะครับ นี่ เป็นเม็ดเป็นเม็ดสวยๆเหมือนกันครับลูกรังเรา นะครับสวยมากครับลูกรังเรา หนาไปหนาไป โอ้อันตรายมากครับเนี่ย ต้องห่างกันนะเพราะกองใหญ่ครับ ครับกองที่3นะครับ ที่ได้2กองแล้ว พอป่ะ พอป่ะ เดินหน้าไป โยกหน่อยเนี่ย โยกหน่อยเนี่ยโยกหน่อย ชากกระชากนะ เอาลงนะ เอาลงลง พอพอดึงไว้เลย มองสุดกันเลย พอแล้วพอแล้วมองสุดไปเลย บอเดินหน้าไปเลย อีกไปอีก เอาพ่อยก โอ้เสียงท่อดังดีมากครับ เยก พอ ลง ไม่ค่อยหยอดไปนะครับ พอแล้วพอแล้ว เดินหนาจังหน่อยนี่ ลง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 เลยลงเลยลงเลยลง เดินหน้าไป ไปเดินหน้าไป ห้องใหญ่ครับ ไปไปหน้าไปหน้าไป ไปนะไปนะไป ติดต้นไม้ ติดปะ ยังน้อยยังน้อย พ่อ เบาเบาเบา ลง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  โอ้ยกแข้งแต่ว่า โอ้ใหญ่มากครับ มาลืมตึมครับ เอายกยก ฟังเสียงท่อครับ บ่เดี๋ยวมันเหลือบ่ไหลกระชากไปก็ได้ ไอ้ควายไอ้ควายไหลกระบ้องกระชากไอ้ควายไหลออกไป ดังๆไอ้ดังๆ ดังดีครับโอ้โอ้โอ้ จีไหลแห้ง มาฟังเสียงท่อใช่ครับ พอไปเดินหน้าไป โอ้ย เบรกเบรกเบรก ยกอีกอย่างน้อยนะอันกระชากกระชากเลยวะ เบรกเบรกเบรกยกยกยก เอาลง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  ลงลง ไปไปนะไป พอดึงไว้ดึงไว้ ดึงขึ้นไว้ดึงขึ้นไว้ยุดไว้เออ เอายกยก อันวิถานพอดีนั่น เอายกไหม ไปอีกหันไปอีกเอามันอีกตามงาไหม ไปไปไป เอาพ่อ พอดีครับหนึ่งเทรลเลอร์นี่ ได้5-6 กองครับ กองที่7ครับ น่าจะได้180ลงลงลง ลงลง หน้าไปหน้าไป ขึ้นไว้ดึงขึ้นไว้ ปิดวิดีโอนะ หมดเลยหมดเลย แล้วครับหมดแล้วไปเดินหน้าไป ไปอีกไปอีกโยกอีก อีกอีกอีก เบรกเบรกเบรก ตบถ่ายอย่างน้อยเนาะ ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ฝากติดตาม Facebook แฟนเพจด้วยนะครับคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนครับ ไปครับบ๊ายบายนี่ครับเดอะเมกา ผมต้องขึ้นไปขับเองครับ
ไปนะ